กฎทองของภาวะผู้นำในระดับการยอมรับ กฎข้อที่หนึ่ง กฎแห่งแรงผลักดัน ภาวะผู้นำวัดที่ความสามารถในการโน้มน้าวผู้อื่น ภาวะผู้นำไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่ง แต่อยู่ที่ความสามารถในการสร้างแรงผลักดันผ่านอิทธิพลที่แท้จริง แรงผลักดันนั้นจะค่อยๆเติบโตเมื่อผู้นำก้าวสู่ระดับที่สูงขึ้น ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ คือผู้นำที่ทำให้ผู้ตามเต็มใจ ทุ่มเท และเสมอต้นเสมอปลาย กฎข้อที่สอง กฎแห่งการเพิ่มคุณค่า ผู้นำเพิ่มคุณค่าด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มุ่งเน้นที่การหาผลประโยชน์เพื่อตัวเอง แต่คือการช่วยเหลือและเพิ่มคุณค่าให้กับผู้คนรอบข้างนั่นเอง กฎข้อที่สาม กฎแห่งพื้นฐานที่มั่นคง ภาวะผู้นำมีความวางใจเป็นพื้นฐานสำคัญ ความไว้วางใจคือรากฐานของภาวะผู้นำ และเป็นก้าวแรกของทุกความสัมพันธ์ หากปราศจากความไว้วางใจ คุณจะไม่สามารถโน้มน้าวหรือผลักดันใครได้ เมื่อผู้ตามมองคุณในแง่ร้าย ความสัมพันธ์และการนำจะพังลงในทันที ดังนั้น ความไว้วางใจคือรากฐานของการนำ หากขาดสิ่งนี้แล้ว ผู้นำจะไม่สามารถสร้างอิทธิพลใดๆได้ กฎข้อที่สี่ กฎแห่งการดึงดูด คุณเป็นคนแบบไหนก็ดึงดูดคนแบบนั้นเข้ามา ผู้นำไม่ได้ดึงดูดคนที่ตนต้องการ แต่จะดึงดูดคนที่เหมือนกับตนเอง สิ่งที่ผู้นำเป็นไม่ว่าจะเป็นนิสัย ค่านิยม ทัศนคติ จะสะท้อนและแปลออกมาเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้ตาม คุณภาพของผู้ตามและทีมงาน คือภาพสะท้อนของผู้นำ หากต้องการยกระดับทีมงาน ต้องเริ่มจากการยกระดับตัวเองก่อนเสมอ กฎข้อที่ห้า กฎแห่งการเชื่อมความสัมพันธ์ ผู้นำแตะถึงหัวใจก่อนจะขอจับมือ หมายความว่าผู้นำต้องเข้าถึงความรู้สึก ความต้องการ และค่านิยมของผู้ตาม ก่อนที่จะคาดหวังให้พวกเขาร่วมมือหรือทำงานตาม การเชื่อมความสัมพันธ์ไม่ใช่แค่การสื่อสาร แต่คือความสามารถในการสร้างสายใยแห่งความเข้าใจและความไว้วางใจ กฎข้อที่หก กฎแห่งการยอมรับ ผู้คนจะยอมรับผู้นำก่อนแล้วค่อยยอมรับวิสัยทัศน์ แม้ว่าผู้นำจะมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าไม่สามารถทำให้ผู้ตามเชื่อมั่นและยอมรับตนเองได้ วิสัยทัศน์นั้นก็ไม่ต่างอะไรจากความฝันลมๆแล้งๆ ดังนั้น ผู้นำคือปัจจัยกำหนดความสำเร็จของวิสัยทัศน์ ผู้นำที่แท้จริงจึงต้องลงทุนสร้างความสัมพันธ์และได้รับการยอมรับก่อนที่จะนำพาทีมไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ สรุปแล้ว กฎทองเหล่านี้เป็นหลักที่จะช่วยให้การสร้างผลงานในเลเวลที่สองเกิดประโยชน์สูงสุด ต่อไปคือการนำเสนอความเชื่อที่ช่วยผู้นำให้ก้าวขึ้นไปในระดับที่สาม ข้อที่หนึ่ง ความสัมพันธ์อย่างเดียวไม่พอ ความสัมพันธ์คือก้าวแรกที่สำคัญแต่ไม่ใช่จุดหมายสุดท้าย ภาวะผู้นำที่แท้จริงคือการพาทีมก้าวข้ามความพอใจไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน การพิสูจน์ภาวะผู้นำต้องอาศัยผลงานที่เกิดจากศักยภาพของทีมทั้งหมด ดังนั้นระดับ Permission คือรากฐาน แต่ระดับ Production คือเป้าหมายของการนำนั่นเอง ข้อ สอง การสร้างความสัมพันธ์ต้องใช้การพัฒนาสองขั้นตอน การสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริงในภาวะผู้นำต้องผ่านสองขั้นตอน หนึ่ง การเข้าหาผู้อื่นด้วยความเปิดใจ สอง รู้จักผู้อื่นให้มากขึ้นด้วยความตั้งใจจริง เพียงแค่ความสัมพันธ์ที่ดูดีภายนอกยังไม่พอ ผู้นำต้องสร้างสายสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง ยั่งยืน และมีความหมาย ความสัมพันธ์ที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องจะกลายเป็นพลังขับเคลื่อนทีมสู่ผลงานที่แท้จริง ข้อที่สาม ถ้าทีมงานทำวิสัยทัศน์ให้เป็นจริงได้ ก็คุ้มค่าที่จะลองเสี่ยง การเป็นผู้นำที่แท้จริงต้องยอมเสี่ยงและเสียสละเพื่อผลักดันวิสัยทัศน์ ความสัมพันธ์ในระดับการยอมรับเป็นฐานนี้ แต่ถ้าหยุดแค่นี้ก็จะไม่ก้าวหน้า ความเสี่ยงอาจทำให้เกิดการสูญเสียชั่วคราว แต่ถ้าไปถึงความสำเร็จ ความเชื่อมั่นและพลังของทีมจะยิ่งทวีคูณ ไม่มีความก้าวหน้าใดที่เกิดขึ้นได้โดยปราศจากความเสี่ยง สรุปแล้วการเปลี่ยนความเชื่อเหล่านี้จะช่วยให้คุณใช้ความสัมพันธ์ที่ดีจากเลเวลที่สองเป็นพื้นฐานในการสร้างผลงานไปสู่เลเวลที่สามได้